เสียงพลุดังกึกก้องสว่างไสวสวยงามเหนือท้องฟ้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เสมือนหนึ่งการรวมใจพระสกนิกรชาวไทย ร่วมถวายพระพรแด่พ่อหลวงของตนเอง นี่คือส่วนหนึ่งในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนชัยถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคล ห้า ธันวามหาราช เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษาโดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชูศักดิ์ลิ่มสกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พร้อมคณะผู้บริหาร บุคลากร และผู้แทนนักศึกษาของมหาวิทยาลัย ร่วมกับเทศบาลเมืองคอหงส์ ส่วนราชการ ภาคเอกชน และพสกนิกรในพื้นที่ พร้อมใจกันถวายพระพร ณ บริเวณหน้าศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เมื่อค่ำคืนวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกมหาสมาคมณสีหบัญชร พระที่นั่งอนันตสมาคม รับการถวายพระพรชัยมงคล โดยมีพระบรมวงศานุวงศ์ คณะรัฐมนตรี สมาชิกรัฐสภา ข้าราชการตุลาการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน และพระสกนิกรทุกหมู่เหล่าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในการนี้พระองค์มีพระราชดำรัสตอบแก่ผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ความเมตตาความปรารถนาดีของคนไทยที่มีต่อกันนี้ เป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำมาซึ่งความพร้อมเพรียง ทั้งในหมู่คณะและในชาติบ้านเมือง และถ้าคนไทยยังมีคุณธรรมข้อนี้อยู่ในจิตใจ ย่อมมีความหวังได้ว่า บ้านเมืองไทยไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ใดๆ ก็จะอยู่รอดปลอดภัย และทำรงความมั่นคงต่อไปได้ตลอดรอดฝั่งแน่นอน
คำอวยพร และ คำปฏิญาณ สัญญา ที่ทุกท่าน ได้กล่าวนั้น เป็นที่ประทับใจ มาก ขอขอบใจ และ ขอบใจทั้งทั้งหลาย ตลอดจนประชาชน ชาวไทยทุกคน ที่พรั่งพร้อมกันมาด้วยความ ปรารถนาดี และ ไมตรีจิต ความปรารถนาดี และความ พร้อมเพรียงกันของทุกท่านอย่างที่ได้ เห็น ในวันนี้ ทำให้ข้าพเจ้าปลื้มใจมีกำลังใจมากขึ้นด้วยความเชื่อเสมอว่าความเมตตาปรารถนาดีของท่าน ต่อกันนี้เป็นปัจจัยอย่างสำคัญ ที่จะทำให้ ความพร้อมเพรียง ให้เกิดขึ้น มีขึ้น ทั้งในหมู่ คณะ และในชาติบ้านเมือง และถ้าคนไทยเรายังมีคุณธรรมข้อนี้ประจำอยู่ในจิตใจก็จะมีความ หวังได้ว่าบ้านเมืองไทยไม่ว่าจะอยู่ใน สถานการณ์ใดๆก็จะอยู่รอดปลอดภัยและดำรงมั่นคงต่อไปได้ตลอดรอดฝั่งอย่างแน่นอน
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นย่อมแสดงถึงความจงรักภักดีและความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวไทยและจะดีที่สุดหากชาวไทยทุกคนเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทดังที่พ่อหลวงได้ดำรงตนเป็นแบบอย่างให้เห็นประจักษ์ตลอดมาฉันทวัฒน์แซ่หลีถ่ายภาพทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่รายงาน